อีสานใต้ ระบำบัน เอ่ยนับนานหลายพันปี มาเมืองทอง ธานี สุขสีรื่นรมขแมรโกยเลี้ยว ระบำมานาน ดูช่าง งามสม แผ่นดินแห่งนี้ นามว่าไทยแลนด์ วิถีถิ่นวิถีไทย ดูช่างงามสม ระบำบันอีสานใต้ รื่นรม สุขสมฤทัย เราอีสานใต้ไทยแลนด์ดินแดนวัฒนธรรมงดงามนี่นา เราแดนอีสานใต้แผ่นดินอารยธรรมงดงามหนักหนา สุขอุราได้มาเมืองทองธานี กรมส่งเสริมเรานี้เห็นคุณค่าและความงาม กระทรวงวัฒนธรรมเลิศล้ำล่ำลือทั่วเขตคาม กระทรวงวัฒนธรรมเรานี้นาล่ำลือทั่วเขตคาม ส่งเสริมความงามศิลปะของไทย ส่งเสริมความงามศิลปะของไทย รำสี่ภาคมาร่วมด้วยช่วยกันภูมิปัญญายิ่งใหญ่ สี่ภาคมาร่วมด้วยช่วยสืบสานภูมิปัญญายิ่งใหญ่ ดินแดนอีสานใต้สุขแสนเปรมปรีดินแดนอีสานใต้สุขแสนเปรมปรี
ស្រួលជុំគ្នាយូនអើយ ថាស្រួលជុំគ្នានាងអើយ ថាស្រួលជុំគ្នា ថាស្រួលជុំគ្នាយូនអើយ ថាស្រួលជុំគ្នាយូនអើយ ថាស្រួលជុំគ្នា ម៉ែឪត្រនីកន្ទ្រឹមอีสานใต้ ម៉ែឪត្រនីកន្ទ្រឹមอีสานใต้
เราชาวอีสานใต้ สุดแสนภูมิใจ วัฒนธรรมหลากหลาย ของชาวขะแมร์ กูย เลียว
นอเนียงนอ ไอ้ยะ ท่านนอเนียงนอ นอเนียงนอ ไอ้ยะ ท่านนอเนียงนอ ស្រីនាងអាខ នាងអើយ បុណ្យបងមានដល់ ស្រីនាងអាខ នាងអើយ បុណ្យបងមានដល់ ម៉ែឪខាងនាង អញយាយគ្នាវរូចល ម៉ែឪខាងនាង អញយាយគ្នាវរូចល បុណ្យបងមិនដល់ នាងអើយ យកគីទៅចោល បុណ្យបងមានដល់ នាងអើយ យកគីទៅចោល
ภาษาขะแมร์ถิ่นไทยนี่ว่างามนักหนา ภาษาขะแมร์ถิ่นไทยชมสาวว่างามนักหนา แสนสุขอุรานี่แหละหนอความงาม สุขอุรานี่หนอความงาม พี่น้องเรามาถ้วนทั่วทุกเขตคาม พี่น้องเรามาถ้วนทุกเขตคาม ในถิ่นสยามของเรา ในถิ่นสยามของเรา การแสดงอีสานใต้ระบำบรรพ์ เราได้บรรจงท่ารำในแผ่นดินอีสาน มาเรียงร้อยท่ารำในท่วงทำนองที่เป็นกันตรึมอันหลากหลาย และนี่คือความสุขความบันเทิงแห่งแผ่นดินอีสานใต้ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ นี่แดนสุรินทร์ถิ่นแดนอารยธรรม นี่ดินแดนสุรินทร์ถิ่นอารยธรรม โคราชงามล้ำปราสาทพิมาย โคราชงามล้ำปราสาทพิมาย บุรีรัมย์พนมรุ้ง หนอนั่นไง ศรีสะเกษสระกำแพงยิ่งใหญ่ สุรินทร์แดนอีสานใต้เรียกว่าเมืองไอยรา สุรินทร์แดนอีสานใต้เรียกเมืองไอยรา
ណនាងណប្រាប់ហើយនៅស្រីងា អីណនាងណប្រាប់ហើយនៅស្រីងា ល្អដូចរានាងអើយ ភាសាคนយើង ល្អដូចរានាងអើយ ភាសាសុរិន្ទคนយើង
โอ้ชาวสุรินทร์ถิ่นอารยธรรม โอ้ชาวสุรินทร์ถิ่นอารยธรรม สุขเลิศล้ำแห่งภูมิปัญญา สุดเลิศล้ำแห่งภูมิปัญญา นี่เรามาแล้วแสนสุขอุรา แม่เอาបងប្អូនถ้วนทุกทั่วหน้า ชื่นอุราในภูมิปัญญาท้องถิ่น สุขอุราในภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีถิ่นวิถีไทยระไพทั่วระบิน วิถีถิ่นวิถีไทยไกลทั่วระบิน สยามทุกถิ่นได้มาเผยแพร่ความงาม นี่เอาបងប្អូនគ្រប់គ្រប់រាល់គ្នា
បងស្រណោះអុយអើយ នាងអើយ នាងអើយ ស្នោះខ្លួនបងចាស់ ថាបងកើតយូរណាស់ នាងអើយ បងចាស់គ្រែគ្រឿន
เดี๋ยวน้ำผึ้งจะแปลนะคะ
អូ ចាស់យ៉ាងបង វាមិនមានប្រាក់រួយប្រាក់ពឿន វាចាស់ឡើងយូរគ្រឿន មិនទាន់មានគូទ្រូកង
ความหมายหมายถึงว่า ชีวิตของพี่ไม่น่าเลยที่จะเป็นคนสูงอายุ พี่น่าจะลดอายุให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะเป็นคู่ครองกับน้อง โอ้โฉมเอย โฉมถวิลเอย โอ้โฉมเอย โฉมถวิล พ่อบุญสมจ๋า แม่ลำไยจ๋า น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ได้ยิน โอ้สุดแสนปรีดา มาดูรูปทรงสัณฐาน เขาว่าไม่น่าจะแก่เลยนะ
จริงนะ
ฟังแล้วทุกข์อุราไม่รู้จะทำอย่างไร มองบนมองล่าง มองจนถึงผ้าไหม หนุ่มเขมรอีสานใต้เป็นอย่างไรล่ะทุกวัน รู้สึกยังไงลูก ตื่นเต้นไหมกับผู้เฒ่าคนนี้ อันนี้เรียกว่าทำนองสะอะนะคะ เป็นระบำโบราณ
អាយ៉ា អាយ៉ា នាងស្រី អាយ៉ា អាយ៉ា នាងអើយ នាងស្រី បងនោះសុំអញ្ញើយ បានរអ៊ុយស្រីងា
น้องเอ๋ยคนสวย พี่ขอพูดสักคำได้ไหม
អីបងរមៀលហើយ វាដូចតារា
พี่มองแล้วน้องสวยเหมือนดารา
បងឃើញនាងអកលណា អត់ចិត្តវាមិនបាន
พี่เห็นน้องทีไรพี่ทนไม่ได้เลย เอ้า นี่คือความหมายโดยตรง ថាអាយាយអាយំអើយ ថាអាយាយអាយំ แม่ลำไยจ๋า ดูสิผู้บ่าวมาชมว่าแม่สวยเหมือนดารา ดูกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริม เขาได้นำเรามา สุขใจนักหนาสวยที่ทองธานี
สวยไปหมด สวยไปหมด
ไปไหน
ไม่รู้
คิดว่าสวมไปที่พนมดงรัก
กลัว กลัว
ขออนุญาตนะคะ วันนี้ศิลปินมาทั้งสองภาษา สามภาษา นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นี่คือพี่บุญมี ศรีสะเกษ แล้วคุณครูน้ำผึ้ง เมืองสุรินทร์ และนครราชสีมา ศิลปินบุรีรัมย์ ขอเสียงปรบมือให้เราชาวอีสานใต้นะคะ ชาชา
ណ នាងណ ណ ឡាបងអើយ ណនាងណ ស្លៃនាងនេះអាខោ ល្អនាងអើយ បុណ្យបងមានដល់ ម៉ែឪខាងនាង នាងអើយ គិតជីរូចល បុណ្យបងមានដល់ ល្អនាងអើយ អូយ យកគីទៅចង់អើយ
ทั่วทุกภาคประเทศไทย มาแล้วสุดยอดภูมิปัญญา นี่แสนสุขอุรา เสริมคุณค่าความเป็นไทย ภาคเหนือภาคกลาง มาภาคอีสานภาคใต้ สุดแสนภูมิใจวิถีถิ่นวิถีไทยในครานี้ เรากรมส่งเสริมวัฒนธรรมสุดแสนเปรมปรีดิ์ ได้เห็นผลงานครานี้ นี่คือวิถีแห่งภูมิปัญญาไทย เราสุดแสนภูมิใจแม่เอ๋ ตาយាយបានមកជួបជុំ ผ้าไหม ช็อปชิมอาหาร เลิศรสและรับความอบอุ่น เรากรมส่งเสริมวัฒนธรรม ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สยามเรานี้มีบุญ ได้มาในการครานี้ ลาแล้วลาที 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 ลาแม่เอาบางปอนเมืองทองธานี ครานี้อีสานใต้อำลา อีสานใต้หนอระบำบรรพ์ มีมานานแต่ยายตา อีสานใต้ระบำบรรพ์ มีมานานแต่ปู่ย่า บัดนี้ขอกล่าวคำอำลา ไว้โอกาสหน้าแล้วเราค่อยพบกันใหม่ บาย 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 สมาคมศิลปินอีสานใต้ ยกมือวอนไหว้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ขอบคุณเจ้า เราชาวสมาคมศิลปินอีสานใต้มาแสดงผลงานระบำบรรพ์อีสานใต้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ